อัปเดตข่าวบ้านหม้อ ประจำวันจันทร์ที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายธีรศักดิ์พานิชวิทย์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหม้อ ประชุมติดตามงานหัวหน้ากองและหัวหน้างาน เรื่องสรุปการจัดซื้อจัดจ้าง ปัญหาอุปสรรคในการจัดเก็บรายได้ และปัญหาอุปสรรคด้านงบประมาณของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นายแพทย์ประจักษ์วัฒนกูล หมอครอบครัวประจำตำบลบ้านหม้อ บริการตรวจโรคเรื้อรัง เบาหวานและความดันให้กับผู้ป่วยในตำบลบ้านหม้อ โดยมีอสม.ร่วมตรวจคัดกรอง ชั่งน้ำหนัก วัดรอบเอว วัดความดัน และซักประวัติเบื้องต้น เวลา สิบนาฬิกา นายณัชนนท์ พานิชวิทย์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ หก ร่วมกับกองสวัสดิการสังคมอบต.บ้านหม้อ ลงพื้นที่เยี่ยมนางสมพิษ ธรรมแก้ว และนางพิมพาชมวัฒน์ ผู้พิการและผู้ป่วยติดเตียงหมู่ที่ หก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายอัธสูตรสุขไตรรัตน์ สอบต.หมู่ที่ สี่ ให้การช่วยเหลือและเป็นธุระให้กับประชาชนที่มารักษาพยาบาลกับทางอนามัยตำบลบ้านหม้อ เนื่องจากไม่มียานพาหนะในการมารักษาครั้งนี้ และในเวลาเดียวกัน เจ้าหน้าที่งานสิ่งแวดล้อมลงพื้นที่ทำความสะอาดตัดหญ้าปรับภูมิทัศน์บริเวณ ซอยผู้ใหญ่กุล และบริเวณหน้าที่ทำการประปาและในพื้นที่หมู่ที่สอง แล้วพบกันใหม่ในอัปเดตข่าวบ้านหม้อ ท่านสามารถติดตามข่าวสารของเราได้ทุกช่องทางตามที่ขึ้นหน้าจอได้เลยค่ะ